โกรธเลย
ก็รับไปหน่อยดิ เนสสวยอ่ะ วันนี้เนสก็ชมตัวเองในเวที
น้องป้าหลบนะครับ หลบเลย
เฮ้ยเราดูในรูปมันโทรมๆแต่ตัวจริงก็ไม่โทรมเท่าไหร่นะไบร์ท
หน้ามันเลยอ่ะ พี่เก๋น้องหน้ามัน
กระดาษซับไปไหนแล้วอ่ะ
น้องหน้ามันแวว
มันไม่มีที่แบบแตะเหรอ เอาไม่แตะเอา
ไม่ให้ให้ทั้งซองไป มีเรื่องอีกด้วยนะ
เอาล้อ
ในเรื่องนั้นมันไม่เป็นแบบนี้
น้องบิวน้องบิวเออใช่ ต้องเอา เออไกด์คณิตถ่ายต้องเป็นน้องบิวนะ
พรุ่งนี้ซ้อมบ่ายสามนะ
ต้นถ่ายได้ปะ
ต้องโทษพี่เค พี่เคขอเลื่อนเพื่อดูวอลเล่
ตอบเถอะ ตอบเถอะ
พี่เคขอเลื่อนเพื่อดูวอลเล่จริง
อ่ะจริงเหรอจริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่วนไบร์ท
ๆเอาละ
ตรงนู้นก่อนนะไบร์ทไบร์ทไปยืนตรงนู้นดิสว่าง
ไหนอ่ะ
ตรงนั้นแหละ